โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Dream worker ครับ พาทุกท่านมาอยู่กันในเกม Need for Speed Heat นะครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งรถนะครับที่เป็น เรียกได้ว่ารถคลาสสิกนะครับ ที่นิยมใช้อย่างมากใน อเมริกานะครับ ในยุค 1960 นะครับ ถึง 1970 นี่เลยครับ Volvo Amazon ครับ ก็เป็น รถ แบบ คลาสสิกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ วันนี้ตามสเต็ปเลยครับ เดี๋ยวผมจะ นำเจ้า Volvo Amazon นี้ไป แต่งกันนะครับ ก็ไปเลยครับ อันนี้เครื่องผมไปใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไป พาไปชมแต่งตัวถังกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็น สีดำนะครับ ซาตินเมทัลลิก โอเค ประมาณนี้เลย ความสว่างก็ได้แล้วนะ โอเค ได้แล้ว สี ไม่ต้องอะไรมากนะครับ แล้วก็ตัว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ คาดสี แถบแดงไว้นะครับ นี่แบบนี้เลย โอเค แล้วก็คาดสีขาวไว้ด้วย โอเคเส้นนี้พาดไว้แบบนี้ แล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งครับ โอเค อีกเส้นหนึ่งคาดไว้ตรงนี้ โอเค ลวดลายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่แต่งเพิ่มละ เอาแค่นี้แหละ Windows อ๋อ อันนี้ เป็น เหมือนกับเป็นตัวหนังสือนะครับ ไม่ใช้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ครับลาย เดี๋ยวจะ ไปดูในส่วนของ body เลยแล้วกันนะครับ ว่ามีให้แต่งยังไงบ้าง ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ โอเคด้านหน้า ด้านหน้านี่ผมว่าผมใช้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ โอเคสปอยเลอร์ โอเคสปอยไอ bumper กันชนหน้านะครับผมจะใช้ตัวเดิมนะครับไม่เปลี่ยน โอเคครับ เดี๋ยว นี่เลย ล้อริมนะครับ แม็กมันใช้แบบนี้นะครับ นี่ล้อยางจัดมา นี่เดี๋ยวปรับขนาดล้อ โอเคประมาณนี้ เท่ากันนะ หน้ากับหลัง โอเค เยี่ยมครับ โอเคโหลดแบบ หมดเลยนะครับ โอเค เยี่ยม โอเค แล้วก็ ฟันขอให้เป็นสีแดงนะครับ โอเคประมาณนี้เลยครับ นี่เลยครับ Volvo ปี 1970 นะครับ Amazon แต่งแบบ ใช้สีโทนดำนะครับดำแดง เพิ่มความ เข้มและก็ร้อนแรงนะครับให้กับรถ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันครับ นี่ โอเค ก็เดี๋ยวจะพาไปเทสเครื่องดูสัก สนาม2สนามนะครับ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวจะเข้าสนามนี้นะครับ No Bar Round โอเค ไปลุยกันเลยครับผม ไป โอ้ย มีการกันทางครับ ไทยเข้าให้ โอเคครับ กับอันดับที่1ยังคงตามมาอย่างสูสีนะครับ นี่แซงโค้งแซงทางโค้ง โอ้โห อันดับที่2ตามมาแบบ จี้มากครับ โอ้ยหลุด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  โอเค เส้นชัยอีกไม่ไกลแล้วครับอ๋อ อีกหนึ่งรอบครับ Final Lap โอ้โหเกือบจะนกรอบนะแบบนี้ โอ้โหนอกรอบได้ด้วยครับ นี่ข้ามหัวไปเลย โอเคครับไม่ใช่ปัญหา เยอะ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป ชมบรรยากาศกลางคืนกันสักหนึ่งสนามนะครับก่อนที่จะจากกันไป เดี๋ยวไปกลับไปที่บ้านก่อน โอเคครับสนามนี้ Caspian Sea Monster ครับชื่อสนามนะ โอ้ เครื่องเราแรงกว่าครับ มันเป็นสนามเถื่อนนะครับสนามนี้ จะมีรถมา มีรถบนถนนด้วยนะครับเราต้องระมัดระวังรถด้วย แล้วก็จะมีตำรวจไล่นะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ยอันดับหนึ่งมาแล้ว ไม่พลาดครับ โอ้โหจนได้ครับ โดนไปหนึ่งแผล นี่ ตกใจหมด เนี่ยความยากของสนามตอนกลางคืนคือต้องหลบรถที่สวนเลนมาด้วยนะครับ โอเค 500 เมตรสุดท้าย เข้าช่องพอดี โอเคครับ เดี๋ยวผม จะกลับบ้านก่อนนะครับสนามนี้ โอ้260ไม่ไหวครับ เดี๋ยว ไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบ คลิปไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Volvo P70 นะครับAmazon ก็ ค่อย มาเจอกัน part หน้า EP หน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน EP หน้านะครับ ว่าผมจะเลือกรถอะไรมาแต่งอีก ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ